สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ต้มมะระใส่ไก่ มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำหม้อขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำลงไป รอจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ น้ำเริ่มเดือด ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ ใส่ไก่ลงไปเสร็จเรียบร้อย ต้มต่อสักแป๊บหนึ่งค่ะ สังเกตดูนะคะ ไก่ที่เราใช้วันนี้พี่ดาใช้เป็นไก่พันธุ์ค่ะ หรือว่าไก่เนื้อเนาะ เขาจะมีไขมันค่อนข้างสูงค่ะ ก็จะมีมันลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพี่ดานะคะ ก็จะตักเจ้าตัวมันเนี่ยค่ะ ออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำของเราไม่มันเกินไปนะคะ แล้วน้ำก็จะใสขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ไก่เริ่มสุกนะคะ เขาก็เปลี่ยนสีค่ะ พี่ดานะคะ คอยช้อนฟองมาตลอดเลยนะคะ แต่ก็ยังพอจะมีฟองออกมานะคะ เนื่องจากไก่มันมีมันเยอะเนาะ โอเคค่ะ พอหลังจากที่เราช้อนฟองจนพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็เกลือ รากผักชีกระเทียมพริกไทยพี่ดาทุบพอแตกนะคะ ตามด้วยเห็ดหอม พุทราจีน และเก๋ากี้ค่ะ บ้านใครเรียกว่ายังไงคะ เก๋ากี้หรือเก๋ากี้คะ พี่ดาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ แต่ก็คือมันคือเก๋ากี้ เก๋ากี้นี่แหละค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เพื่อตัดรสชาตินะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลดไฟเป็นไฟกลางค่ะ พุทราจีนนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ พี่ดามีอยู่ในตู้เย็นค่ะ พี่ดาก็เลยใส่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ฝนตกบ่อยเนาะ อาจจะทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทำให้เราป่วยง่ายค่ะ การที่เราทานนะคะ อาหารพวกนี้จะช่วยทำให้เรานะคะ แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ส่วนผสมต่อมานะคะ จะเป็นน้ำแช่เห็ดหอมค่ะ พี่ดาเก็บไว้นะคะ แล้วก็กรองเอาสิ่งสกปรกออกไปแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะนำเห็ดหอมมาแช่นะคะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอามาแช่เนาะ แล้วก็เก็บน้ำไว้ค่ะ เวลาเอาน้ำมาใช้นะคะ ก็ให้เราเทเอาแต่น้ำที่อยู่ด้านบนนะคะ ที่นอนก้นอยู่ด้านล่างเราจะไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมีฝุ่นผงยังหลงเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เวลาที่เราซดน้ำไปนะคะ หรือว่าทานน้ำเข้าไปอาจจะมีแบบเป็นเศษฝุ่นเล็กๆอะค่ะ ติดอยู่ได้เนาะ โอเคค่ะ พอเราใส่ น้ำแช่เห็ดหอมลงไปเสร็จแล้วนะคะ ต้มค่ะ ต้มต่ออีกสักประมาณ 10 นาทีก็พอค่ะ เพราะว่าไก่ของเรานะคะ เขาเปื่อยง่าย ไม่ต้องใช้เวลาในการต้มนานเนาะ ค่ะ หลังจากที่ต้มมานะคะ เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ พี่ดาลองชิมรสชาติแล้วค่ะ รสชาติดีแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้เนาะ แต่ว่าเราจะยังไม่ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ถึงแม้ว่าลองชิมแล้วรสชาติจะยังไม่ได้ที่อย่าเพิ่งปรุงนะคะ เพราะเราจะต้องใส่มะระลงไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ พอน้ำเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ใส่มะระลงไปได้เลย ถ้าใครมีลำไยอบแห้งนะคะ สามารถใส่ลำไยแทนน้ำตาลทรายได้เนาะ ลำไยก็จะให้ความหวานกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ทำคล้ายๆกับต้มมะระธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าใส่ไก่แล้วก็ใส่พวกพุทราจีนใส่เครื่องสมุนไพรจีนลงไปเล็กน้อยเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่ใส่มะระลงไปเสร็จแล้ว ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งจนกระทั่งมะระสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสชาติครั้งสุดท้ายกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มต่อนะคะ จนกระทั่งมะระสุกได้ที่แล้วค่ะ พี่ดาชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ แค่มีรสของมะระมาเพิ่มเข้าไปอีกนิดเดียวนะคะ ซึ่งก็ยังถือว่ากลมกล่อมอยู่เนาะ พี่ดาก็เลยจะไม่เติมอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ ลองชิมรสชาติแล้วยังหวานไม่พอนะคะ ก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยได้ค่ะ หรือถ้าเกิดใครยังรู้สึกว่ามันยังจืดเกินไปนะคะ สามารถเติมซีอิ๊วเติมเกลือหรือว่าอะไรตามใจชอบได้เลยเนาะ แต่พี่ดาจะแนะนำนะคะว่าถ้าเราตุ๋นไก่อะไรแบบนี้นะคะ เราไม่ควรที่จะปรุงรสชาติให้จัดมากค่ะ เราควรจะปรุงรสชาติให้อ่อนนะคะ หรือว่าค่อนไปทางกลางค่ะ เพราะว่าเราจะได้ซดน้ำนะคะ จนหมดถ้วยได้เลย เพราะว่าในน้ำซุปของเขานะคะ จะมีคุณค่าทางอาหารเยอะมากค่ะ เพราะว่ามีทั้งผักนะคะมะระที่เป็นยานะคะ แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆที่เป็นยาด้วยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยได้ที่แบบนี้นะคะ สำหรับพี่ดา พี่ดาไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนู ต้มมะระใส่ไก่ ลองไปทำทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ